คำเตือน วีดีโอนี้จัดทำเพื่อการศึกษาของวิชากฎหมายปกครองเท่านั้น มิได้มีเจตนาลบหลู่การกระทำของเจ้าหน้าที่และผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย
Audio Jungle.
ญาติโวย ตำรวจทำเกินกว่าเหตุ วิสามัญบังบัส ทั้งที่ยกมือไหว้ขอร้องชีวิต ยันเอาผิดให้ถึงที่สุด จังหวัดนครราชสีมา ญาติไม่พอใจที่ตำรวจวิสามัญ ชี้ทำเกินกว่าเหตุ น้องสาวอ้างพี่ชายมีมีดเพียงเล่มเล็กแค่เล่มเดียว และได้ชูมือทั้งสองข้างยกมือไหว้ขอร้องชีวิต แต่ก็ยังโดนยิง ชาวบ้านนับร้อยไม่พอใจ รุมล้อมตำรวจนานกว่าสองชั่วโมง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ตำรวจกองปราบปรามได้วิสามัญฆาตกรรมนายเจริญศักดิ์หรือบังบัส อายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ต้องหาในคดียาเสพติด เสียชีวิตในสวนยางพาราหมู่ที่ สาม ตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูลย์ ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ที่เห็นเหตุการณ์อย่างน้อย สาม คนมองว่าเจ้าหน้าที่กระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุ เนื่องจากนายเจริญศักดิ์ไม่มีอาวุธที่ร้ายแรงที่จะมาต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ได้ ในมือมีมีดเล่มเล็กเพียงแค่หนึ่ง หนึ่งเล่มเท่านั้น ขณะที่เจ้าหน้าที่ทำการจับกุมนั้นมีนับสิบคน น่าจะจับกุมตัวนายเจริญศักดิ์ได้โดยง่าย แต่เจ้าหน้าที่กลับใช้อาวุธปืนยิงในขณะที่นายเจริญศักดิ์ชูมือทั้งสองข้างขึ้นและยกมือไหว้ขอร้องชีวิต ด้านนางสาวเมนี่ อายุ ยี่สิบหก ปี น้องสาวของนายเจริญศักดิ์กล่าวว่า ได้เปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านดูเห็นรถเจ้าหน้าที่จอดอยู่ และเห็นนายเจริญศักดิ์พี่ชายชูมือทั้งสองข้าง โดยไม่มีอาวุธใดๆทั้งสิ้น มีเพียงแค่มีดเล่มเล็กมากที่จะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลย แต่เจ้าหน้าที่ยิงโดยที่พี่ชายได้วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ก่อนที่จะไปสิ้นใจในสวนยางพาราบ้านญาติ แต่ทางบ้านครอบครัวยืนยันว่าจะดำจะดำเนินการกับตำรวจคนที่ยิงพี่ชายให้ถึงที่สุด และเรียกร้องให้พี่ชายได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยตำรวจคนที่ก่อเหตุจะต้องได้รับโทษในการกระทำครั้งนี้เช่นกัน ซึ่งพี่ชายถูกยิงตายแล้ว ตำรวจได้ตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายแม้แต่ชิ้นเดียว แม้กระทั่งยาบ้าสักเม็ดก็ไม่มี จึงขอเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องนี้ และอยากให้ตำรวจทำหน้าที่แบบตรงไปตรงมา มิใช่ทำกับชาวบ้านแบบไม่มีทางสู้แบบนี้
ยิงมันระยะหนึ่งเม็ดยิงไปแต่ข้างล่าง
อืม
ซึ่งทำมีโรบใต้เรียบร้อย คนที่ยิง
อืม
พอยิงเสร็จเก้า ทีมเรียบว่ากระใต้โรบไปเรียบร้อย
อืม
ที่ในกองแต่
นั่น ไม่ครับ
อืม
พี่น้องก็โยเต็มเม็ดกลางวันนั่น
อืม
มันไม่มีอะไรมันจกมือโจมแล้ว เพราะมันเกี่ยวโยงกับยาเสพติดรายใหญ่
อืม
ผมก็รู้มาตามนี้นะ
บทสรุป จากการกระทำของเจ้าหน้าที่ มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น ในขั้นตอนที่สองนะคะ เป็นการละเมิดของเจ้าหน้าที่ ตามมาตราสี่ เจ้าหน้าที่ หมายความว่าข้าราชการพนักงานลูกจ้างหรือผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งในฐานะกรรมการหรือในฐานะอื่นใด ขั้นตอนที่สาม ต้องเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ เป็นการกระทำในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตำรวจได้วิสามัญบังบัส ขั้นตอนที่สี่นะคะ ผู้เสียหายต้องเรียกร้องค่าเสียหายจากหน่วยงาน มาตราที่ห้า หน่วยงานของรัฐต้องรับผิดชอบผู้เสียหายในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ ในกรณีนี้ผู้เสียผู้เสียหายอาจฟ้องหน่วยงานรัฐดังกล่าวได้โดยตรง แต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้ ทั้งนี้ญาติผู้เสียหายสามารถฟ้องได้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขั้นตอนที่ห้า ไล่เบี้ยเงินคืนจากเจ้าหน้าที่ มาตราแปด ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐต้องรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย เพื่อการละเมิดของเจ้าหน้าที่ ให้หน่วยงานของรัฐมีสิทธิเรียกให้เจ้าหน้าที่ ผู้ทำละเมิดใช้ค่าสินไหมทดแทนดังกล่าวแก่หน่วยงานของรัฐ
Audio Jungle.